นี่นะครับผม ผลิตผลนะครับที่ได้ในวันนี้นะครับผม
ครับผมก็เริ่มจากเชื้อเห็ดที่เราซื้อมานะครับ100ลูกแล้วก็ใช้ไม้พาเลทนะครับทำเป็นฐานสูงๆหน่อยนะครับเอาสแลมคลุมนะครับผม แล้วมาเริ่มกันเลยครับ
นี่นะครับผม เมื่อเราขึ้นโครงเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ข้างในก็จะเป็นเห็ดเลี้ยงลักษณะนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ก็ เดี๋ยวรอนะครับประมาณ 1-2 วันแล้วค่อยเปิดจุกนะครับ เปิดจุกรดน้ำให้ความชื้นแล้วคลุมเอาไว้นะครับเดี๋ยวเขาก็จะ เป็นเห็ดน้อยออกมาให้เรากินนะครับผม ประมาณนี้นะครับเนี่ย ทำง่ายๆนะครับก็ไม้พาเลทนะครับกันข้างซ้ายแล้วก็กันข้างขวาไว้อย่างนี้นะครับ แล้วก็ นะครับเอาสแลมหรือ แผ่นดำก็ได้นะครับคลุมให้มิดชิดนะครับผม นี่ครับ โดยการ นะครับ โดยการ ทำให้มันเป็นโครงสร้างแบบนี้นะครับผม ทำง่ายๆไม่ยากนะครับผม ประมาณนี้เอง แล้วที่เหลือเราก็ นับวันรอคอยนะครับ นะครับข้างบนก็ไม่มีอะไรครับผม แค่เอาไม้พาดเฉยๆนะครับไม้พาดแล้วก็เอาสแลมวางนะครับ ประมาณนี้ครับผม นี่ก็จะเป็นการเปิดจุกนะครับ ผู้ช่วย แค่ดีๆนะครับ เปิดจุกแล้วก็ รอดูผลผลิตกันครับไหนดูดิที่แกะมันเป็นไง
มันเป็นอย่างนี้ เราขุดแกะแบบ
โอเคครับเดี๋ยวรอดูผลผลิตกันต่อไป กินเห็ดกินเห็ด เห็ดอะไรวะเห็ดนางฟ้าภูฐานใช่ไหม เห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับ ครับผมเพื่อนๆนี่ก็เข้าวันที่3แล้วนะครับนี่นะครับเริ่มที่จะออกมาแล้วนะครับ นี่ครับเดี๋ยวไปดูจุกที่ออกนี่อันนี้ก็เริ่มออกนะ อันนี้ออกเยอะเลย นี่ครับนี่ก็ออกเยอะเลย แล้วเราก็จะได้กิน เห็ดนางฟ้าภูฐานกันนะครับอันนี้ก็เริ่มออกมาแล้วข้างใน จุ๋ยๆโอเคครับผม รอกันต่อไปครับรอกันต่อไปครับ รดน้ำ นะครับแล้วก็ปิด ให้มีการ อบชื้น เขาชอบร้อนชื้นนะครับ นี่นะครับผมผ่านไป 24 ชั่วโมงนะครับ นี่ออกมาจากเมื่อวานนี่ยังเป็นแบบจุกๆเล็กๆอยู่เลยนะครับ
อันนี้ยาวปิดเลย
นี่นะครับ เมื่อวานที่เราถ่ายกันเนี่ยมีอยู่ไม่เท่าไหร่นะครับ อันเนี้ยออกมาเยอะแล้ว ได้กินกันแล้วครับผม ได้กินกันแล้วครับผม เดี๋ยวรอดูว่าใหญ่สุดๆจะเป็นยังไงครับ รออีกสักวันสองวัน โอ้ย สวยงาม สวยงาม ฝั่งนู้นยังไม่ได้ดูนะครับ ดูแค่ฝั่งนี้ฝั่งเดียว
เดี๋ยวไปเปิดให้ปะ
มีฝั่งนู้นอีกฝั่งหนึ่ง โอเค ไม่เป็นไร มันคงใกล้เคียงกันนั่นแหละ อันนี้เราเปิดเช็คเฉยๆ ยังไงยังกินไม่ได้ โอเคครับ ก็รดน้ำแล้วก็ปิดเอาไว้เหมือนเดิมนะครับ ทิ้งเอาไว้ อย่างที่บอกครับผม ชอบชื้นๆนะครับเขา คนกินเห็ด
นะ
คนกินเห็ด
นะ
โอเคครับ นี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับ กำลังเปิดนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ออกแล้วเหมือนก้ัน
โอ
อุ้ย อันนี้เยอะอันนี้เยอะ
โอ
อันนี้เยอะอันนี้เยอะ
้เยอะมากมาก
อันนี้เยอะ วางอย่างนี้เราจะได้สองฝั่งนะครับผม มันจะประหยัดพื้นที่นะครับ นี่ ว้าว เอาเราคิดเมนูเลย ยำเห็ด ลาบเห็ด ต้มยำเห็ด <laughs> โอ้ช่วงนี้เราจะกินกันแต่เห็ดนะครับ สวยงามมาก น้องน่ารักมากครับ ดู โอเค พอเขาออกมาเต็มที่ใช่ไหมครับ มันก็ออกได้อีกใช่ไหมนกเนอะ
ใช่ใช่ออกเรื่อย
พอออกเต็มที่พอเราเก็บเนี่ย ถ้าเขามีเชื้ออยู่ข้างในนี้ครับ เขาก็จะผุดออกมาอีกนะครับผม โอเคครับ ไม่ได้กินได้รอบเดียวนะครับ กินได้หลายรอบครับ จนกว่าจะหมดเชื้อ
ๆก็ไปไหนนะพี่
นี่ครับผม เราก็รดน้ำนะครับ ให้ชุ่มๆชื้นๆ แต่ว่าไม่รดเข้าไปที่ตัวปาก นี่นะครับ ปากขวดปากกระบอกนี้นะครับ เรารดแค่ด้านบนนะครับผม ที่แบบร่องข้างหลังเท่านั้นพอนะครับ ให้เขามีความชื้นอยู่ในโรงเห็ดนะครับ เนี่ยฝาผนังก็ลดไป แล้วก็สแลมด้านบนก็ลดได้ นั่นแหละครับ ลดทิ้งเอาไว้
โอ้ยข้างนี้มันใหญ่กว่า
ช่วงนี้มันเหมาะเพราะว่าช่วงนี้ มันเป็นหน้าที่มันชื้นนะครับ ช่วงหน้าฝนเนี่ยจะชื้น
นี่มันใช่ภูฐานเหรอ
ๆนางฟ้าภูฐานครับ มันยังออกไม่เต็มที่ไงแม่ นี่มันเพิ่งออก
ไม่สีมันขาวมันนี่
นี่
ฐานมันสวย
เดี๋ยวต้องรอดูตอนโตครับ ต้องรอดูตอนโต
ใช่ย่ามันเป็นนางฟ้าภูฐาน
ครับผม นี่นะครับ พอดีว่าแฟนผมจะรดน้ำรอบเย็นอีกรอบหนึ่งนะครับผม เมื่อเช้าที่เพิ่งถ่ายนะครับ อันนี้ตอนเย็นเวลาประมาณกี่ชั่วโมงอะนก น่าจะประมาณแค่ราวๆ6ชั่วโมงป่ะ เนอะ เพราะเราถ่ายตอนเช้า
ใช่ค่ะ
จริงๆ ไม่ใช่ดิ ถ่ายตอนเช้าประมาณ10 11 ชั่วโมงใช่ราวๆ11 ชั่วโมงครับ ขึ้นโอ้โหใหญ่แบบใหญ่เป็นใหญ่ขึ้นมาเป็นกองเลยอะ ดูดิเนี่ยถ้าจำเนี่ยนะครับเห็นวิวไหมเห็นมุมไหมมุมนี้เลยนะครับที่เพิ่งถ่ายเมื่อเช้า อันนี้ตอนเย็นนะครับตอนนี้ประมาณ 5 โมงกว่านะ5 โมงกว่าครับ
6 โมงแล้ว
นี่ครับอันนี้ออกใหญ่มากนี่ เดี๋ยวผมมาถ่ายให้ดูใกล้ๆดูเนี่ยเทียบกับมือผม
นี่มาดูแถบนี้มาดูแถบนี้ค่ะ แถบนี้ใหญ่แบบเกือบเก็บกินได้ พ่อมาดูแถบนี้ค่ะ
เนี่ยเดี๋ยวไปดูอีกแถบนึงนะครับ
ที่มันไม่ได้ออกมามีอันเดียวนั่นเองนะข้างเนี้ย
นี่มันก็อาจจะมีฝ่อบ้างครับแม่ อันที่ฝ่อก็ต้องทำใจครับต้องทำใจครับโอ้ใหญ่แล้วใหญ่แล้วใหญ่แล้ว อย่างนี้ถ้าคือแล้วเมื่อไหร่เราจะถึงเวลาเก็บนะก็คือให้มันใหญ่จนห้อยเลยเหรอย้อยเลยเหรอ
ใช่แบบบานใหญ่เท่าเกือบ
ได้ยัง
ก็ใหญ่
ฝ่ามือ
ได้
ที่สุดนะแล้วค่อยเก็บกิน
เกือบฝ่ามืออ่ะ
เท่า
นี่
ถ้าใหญ่อีอันนั้นนะใหญ่ขึ้นมาอีกก็เก็บได้แล้ว
อันนี้ใหญ่สุดเลยอันนี้ใหญ่สุดเลย <laughs> เตรียมเมนูแล้วเตรียมเมนูเลย โอ้แจ๋วครับแจ๋วลงเห็ดน้อยๆของผม นี่นะครับผมยามเช้านะครับของอีกวันหนึ่งนะครับวันนี้ 7:30 น.นะครับเดี๋ยวเราจะมาเปิด ซุ้มเพาะเห็ดกันเนี่ยเสียงไก่ขันได้ยินไหมไก่ขัน ชื่อดึงโอ้โห เลือกเลยครับวันนี้เมนูเห็ดเราจะกินอะไรครับต้มยำ ลาบเห็ดต้องมาแล้วต้องมาแล้วเดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่งเดี๋ยวไปดูอีกข้างหนึ่ง ได้ โอ้ยชึงชึง พามพาม
โอ้ ว้าว
อันนี้คือเก็บได้แล้วนะครับผมโอ้ยนี่ใหญ่โคตร อันนี้โอ้โหข้อใหญ่มากอันนี้ข้อใหญ่บิ๊กบิ๊ก โอ้ย อุ้ยนี่ก็ใหญ่ เบิ่มเทิม จัดไปครับผมอันนี้คือ เพียงรอบแรกนะครับเดี๋ยวพอเราดึงเห็ดออกเนี่ยเราก็รอรอบต่อไปถ้าเชื้อในถุงยังไม่หมดนะครับเขาก็จะออกมาอีก มาดึง เอาออกให้ดูหน่อยนก
อืม
เอาฝั่งนู้นมาออกง่ายๆ
ตรงนี้ก็ได้ค่ะ ดอกใหญ่นี่ก็ได้ค่ะ
นกหยิบออก
เก็บอันนี้เลยนะ เพราะว่าดอกใหญ่ละ
ก็แค่นี้ครับ ดึงบิดๆออกมาก็ปล่อยเขา แล้วก็อันอื่นก็เหมือนกันเดี๋ยว
นี่ใหญ่เท่ามือเลย
อัน เฮ้ยอ๋ออันของอันนี้นี่หว่า อันไหนเก็บอีก อันนี้ไหมใหญ่ๆ
นี่ก็ได้ค่ะ
ไม่เดี๋ยวพี่จะลองดึงบ้างนี่นะครับเดี๋ยวเก็บอันนี้อันนี้ไม่ต้องยุ่งใช่ไหมหรือมันออกมาเอง
เดี๋ยวมันก็คงออกมาเองอะ
ก็เด็ดๆครับบิดๆเด็ดๆเนี่ยแค่นี้เอง นี่นะครับผม ผลิตผลนะครับที่ได้ในวันนี้นะครับผม ยังไม่หมดนะครับแต่ว่ายังไม่เก็บครับเพราะว่า มันยังมีโอกาสที่ดอกจะใหญ่กว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวรดน้ำแล้วตอนเย็นมาเก็บอีกทีนึงนะครับผม นี่ครับบึ้มเลย นี่ก็2 โลได้มั้งครับเนี่ย โอ้โหวันนี้ ต้องได้กินเห็ดแล้วล่ะเมนูเห็ดต้องมี เดี๋ยวไปบอกภรรยาก่อนนะครับคิดเมนูไว้แล้ว โอเคลาบเห็ด กับต้มยำ โอเคครับผม มาปลูกเห็ดเพาะเห็ดกันครับเพื่อนๆแล้วก็เพิ่มเติมนะครับผมเพิ่มเติมนะครับเพื่อนๆให้เราหาแผ่นพลาสติกนะครับมารองไว้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเราต้องการให้เขาสะอาดนะครับผมข้างล่างเนี่ยมันเป็นไม้พาเลทพอมันเลื้อยลงมาที่ไม้พาเลทเนี่ยบางทีมันจะมีรามีอะไรจับอยู่ที่ไม้พาเลทได้นะครับ เราก็เอาถุงมารองไว้ด้านล่างส่วนข้างบนเนี่ยมันไม่เป็นไรอยู่แล้วนะครับพอเขาห้อยลงมามันไม่โดนอะไรแต่ชั้นล่างสุดเนี่ยมันจะโดน เท่านี้เองครับผมเราก็จะได้เห็ดที่ สะอาดนะครับผม ออร์แกนิกให้ไม่มีสารอะไรแน่นอนครับผม โอเคครับหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยครับผมสวัสดีครับไหลไปเรื่อย Channel ลาไปก่อนนะครับ นี่ครับผมเสร็จแล้วครับผมลาบเห็ดครับ ใส่ข้าวคั่วไปอร่อยมากนะครับร้อนๆเลย นี่เห็นไหมเห็ดเพาะเอง แต่ไม่นักเลงนะครับแต่ไม่นักเลงนะครับ มากินกันครับเพื่อนๆสวัสดีครับ
ก็จบคลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กด Subscribe ติดตามช่องของผมด้วยนะครับ ไหลไปเรื่อย Channel นะครับผม ก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับ ทั้งคลิปที่แนวมีสาระแล้วก็แนวฮาๆสนุกมันๆนะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ